วันนี้นะคะชุดนอนน่ารักมากนะคะ คอนเซปต์ก็คือใส่สบายนะ ระบายอากาศได้ดีค่ะ ตัวงานนะคะมีกระดุมแล้วก็มีกระเป๋าจริงให้ด้วย เป็นเซตนะคะ เสื้อแขนสั้นกางเกงขายาว งานป้ายด้วยนะคะ มี 5 สีให้เลือกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นลายนะคะ น้องหมีสีฟ้าค่ะ ตัวนี้ใส่เครื่องซักผ้าได้เลยนะคะ
และสีนี้นะคะเป็นสีชมพูลูกกวาดค่ะ ลายน่ารักมากเลย
สีเหลืองโบชมพูค่ะ เห็นไหมด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ดูได้เลย ตัวนี้เป็นลายสีเขียวไดโนเสาร์นะ งานน่ารักมากๆเลย ใส่เครื่องซักผ้าได้เลยนะคะ
5 สี 5 ลายกันเลยนะ สนใจกดจิ้มที่ตะกร้าเลย มีไซส์ให้เลือกนะคะ มีไซส์ให้เลือก กดจิ้มที่ตะกร้านะคะ ดูไซส์ก่อนแล้วค่อยกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ